สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่9เหรียญนะคะ และเป็นไพ่10เหรียญ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะดีลกับคนฮอต นะคะ คนที่เป็นที่รู้จัก ของคนทั่วไปของคนในสังคมอะไรประมาณนี้เนาะ มีหน้ามีตาทางสังคมนะคะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมแวดวงนั้นๆที่คุณอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะ เป็นคนที่ไปไหนก็มีคนรุมล้อม ไปไหนก็มีคนรู้จักนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะไป อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่เขาเคยแต่งงานมีครอบครัวแล้ว มีพันธะภาระผูกพันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีผลตอบแทนเข้ามาในความสัมพันธ์ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ อย่างเช่น ช่วยเหลือกันในเรื่องราวของการงาน เอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะ ก็ ประมาณนี้ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ มีก็เหมือนไม่มี การที่คุณมีเขาคนนี้เป็นคนรักนะคะ มันมีก็เหมือนไม่มี เพราะว่ามันอยู่ไกลกันไง มันไม่ได้แบบอยู่ใกล้กัน ไม่ได้แบบจูงมือเดินเปิดตัวอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาค่ะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยขอโทษค่ะ เป็นควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณมีการวางแผนการเดินทางนะคะ มันรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้เจอการวางแผนนั้นอาจจะผิดพลาดผิดแผนไปก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ยังจะมีการสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้ตัดขาดการสื่อสารไปแต่อย่างใด คุณและเขาจะยังมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดเป็น มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มีพันธะภาระผูกพันแล้ว หรือว่าถือความสัมพันธ์ไว้ทั้งสองมือนะคะ ก็ยังถือกันไว้อยู่นั่นแหละ แต่มันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคาดหวังในความสัมพันธ์ว่ามันจะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะพูด ไม่ว่าเขาจะบอก ไม่ว่าเขาจะแบบบอกคุณว่าเดี๋ยวจะดีขึ้น เดี๋ยวจะปรับปรุง เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น แต่ไม่รู้สึกว่า อะไรต่างๆเหล่านั้นอะมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณคาดหวังยังไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่หวังไว้นะคะ แล้วก็จะมีการพูดคุยถึงปัญหานี้ด้วยนั่นเองนะคะ ชาวเมษนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวเมษก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ The Moon นะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไม่รู้ตัวคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ไม่รู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้ไว้ใจ ไม่ได้เชื่อนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ที่จะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันยังมีความคลุมเครือ ยังมีความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ไม่ปลอดภัยอยู่นะคะ แล้วก็มองว่าคุณก็ยังมีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันกับคนคนนี้นะคะ แต่คุณก็เลือกที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้ เลือกที่จะให้โอกาส เลือกที่จะ เขาเรียกว่าให้ความหวังตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นได้ นะคะไม่ว่าจะด้วยคำพูดของเขาที่เขา พูดหวานล้อมคุณ การกระทำเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่ทำให้คุณมีความหวังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันทำให้คุณอยู่ตรงนี้อะค่ะนะคะ แล้วคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะไปจากเขาด้วยนะคะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ถ้าหากว่าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในความลับปิดบังซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าเขาคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะว่าเขาไม่มีวันที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ สามดาบค่ะ ถามว่าเขา รู้สึกอึดอัดใจจุกจิกใจหรือเสียใจบ้างไหมใช่มันเป็นแบบนั้นแต่ทำยังไงได้คะคนมันรักตัวเองเนาะควีนถือถ้วยนะคะก็มีความวิตกกังวลค่ะนะคะและเป็นไพ่7ถ้วยชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ มาเหตุจะบอกว่าถ้าหากว่าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนตัวเลือกทางเลือกปิดบังซ่อนเร้นไม่บอกไม่เปิดเผยนะคะเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแล้วถามว่าเขาอยากจะเสียคุณไปไหมเขาไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะถ้าหากว่าคุณออกถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะแบบหยุดความสัมพันธ์หรือว่าออกมาจากความสัมพันธ์นี้ค่ะถามว่าเขาตามคุณไหมเขาตามคุณอยู่แล้วแหละนะคะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณออกจากชีวิตเขาแต่ สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นหรือปรับปรุงดีขึ้นเปิดเผยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีแต่คำพูดที่ให้ความหวังคุณแต่เขาจะไม่ทำ นะคะเพราะว่าเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าให้คุณ ได้เท่านี้จริงๆอะประมาณนี้อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรกเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เนี่ยมันยังอยากมันยังมีคนอยากประคับประคองอ่ะ สองไม้เท้านะคะยังมีคนที่แบบ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็แบบเหมือนกับหลอกตัวเองไปด้วยอ่ะ คาดหวังให้ความหวังอะไรประมาณเนี้ย6ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่วิวนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ยังมีการประคับประคองถ้าหากว่า ผิดใจทะเลาะหรือว่ามีอะไรที่เป็นปากเสียงหรือเข้าใจผิดอะไรซึ่งกันและกันก็แล้วแต่นะคะจะยังมีการง้อมีการตามกันและกันเกิดขึ้นจะยังไม่ได้มีการปล่อยกันและกันไปจะพยายามถูๆไถๆประคับประคองให้ความหวังแล้วก็สร้างความหวังให้กันและกันแบบนี้อยู่ต่อไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษขอคำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่โวค่ะ3เหรียญนะคะ5ดาบ และเป็นไพ่4เหรียญค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะความสัมพันธ์ที่ move on เป็นวงกลมความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนความสัมพันธ์ที่ อยากจะเอาชนะเห็นแก่ตัว นะคะความสัมพันธ์แบบนี้มัน toxic ทั้งนั้นเลยนะคะมันไม่สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย สมหวังแล้วก็มีความสุขในความรักได้ คุณลองนิ่งๆอะค่ะถอยออกมาแล้วก็นิ่งๆเนาะแล้วก็มองเข้าไปในความสัมพันธ์นี้อย่าง อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงมากที่สุดโดยที่ไม่หลอกตัวเองไม่ให้ความหวังตัวเองไม่เข้าข้างเขาไม่เข้าข้างตัวเองมากจนเกินไปแล้วคุณจะเห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง บางสิ่งบางอย่างอาจจะ ทำร้ายหัวจิตหัวใจคุณแต่มันคือความจริงตรงนี้คุณต้องยอมรับนะชาวเมษนะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วการที่เรารักตัวเองแล้วก็ยอมรับความจริงอ่ะมันคือการ move on ได้อย่างดีที่สุด นะคะ ในส่วนของสถานการณ์นี้ที่มันเป็นวงกลมมาไม่นับไม่ถ้วนนะ เป็นกำลังใจให้ชาวเมษค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ